รพีภัทรฟาร์มขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับแต่บางจุดของฟาร์มนั้นไฟฟ้าก็ยังไม่ได้ติดตั้งกว่าจะรอติดตั้งก็ทำงานยากนะครับพื้นที่ก็กว้างด้วยต้องใช้ไฟที่มีความสว่างสูงหน้านี้หน้าหนาวมืดไวทีนี้ทำงานไม่ได้ก็ต้องจัดตัวนี้เลยครับ MASARU ไฟสปอตไลท์ไร้สายรุ่น เอฟ ซี แอล เอฟ เก้าสองศูนย์ มีความสว่าง สี่ ระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังมีโหมดไฟกลางคืนอีกด้วยโอ้โหมันจ้าซะเหลือเกินความสว่าง ห้าพัน ลูเมนไร้สายใช้งานได้นานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม Power Turbo แรงดันไฟฟ้า ยี่สิบ โวลต์ วัสดุ เอ บี เอส แข็งแรง ทนทาน กันน้ำ น้ำหนักเพียง สองจุดสี่ กิโลกรัม มีขาตั้ง สอง เมตร พับเก็บได้น้ำหนักเบา ใช้งานได้แบบ ทู อิน วัน ทั้งตั้งพื้นและพกพา หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ให้แสงครอบคลุมทุกมุมมอง สามารถชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี ใช้งานง่ายนะครับ ราคาเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้น เหมาะมากสำหรับพื้นที่กว้างๆ รับประกันสินค้า เจ็ด เดือน สนใจกดตะกร้าเข้ามาได้เลยครับ